โทรศัพท์บ้าน โทรศัพท์สำนักงาน โทรศัพท์มือถือ แล้วก็ใช้โทรศัพท์นิดหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riam Thai นะคะ Easy Thai ภาษาไทยง่ายจังวันนี้นะคะ เรียมก็จะมาพูดถึงโทรศัพท์ โทรศัพท์ก็คือมีหลายแบบนะ มีโทรศัพท์ที่อยู่ที่บ้าน ก็จะเรียกว่าโทรศัพท์บ้าน โทรศัพท์ที่อยู่ออฟฟิศ อยู่ที่ทำงาน ก็จะเรียกว่าโทรศัพท์สำนักงาน หรือว่าโทรศัพท์ที่เราเอาไปด้วยทุกที่ โทรศัพท์แบบนี้นะคะ ที่เรียมจะออกไปข้างนอก เรียมก็เอาโทรศัพท์ไปด้วย เรียกว่าโทรศัพท์มือถือ เพราะว่าอันนี้มือ โทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์มือถือ วันนี้เรียมก็จะพูดถึงโทรศัพท์มือถือนะคะ โทรศัพท์มือถือเนี่ย เราก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ เรียมมีเบอร์โทรศัพท์ เพราะว่าใส่ซิมเข้าไปนะคะ ใส่ซิมเข้าไปก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ เบอร์ก็มาจากคำว่า number นะคะ เบอร์โทรศัพท์ของเรียมก็คือ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง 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 ไม่ใช่นะ ไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์ของเรียมนะคะ เบอร์โทรศัพท์ที่ประเทศไทยนะคะ มีอยู่สิบตัว ก็คือมีอยู่สิบหมายเลข ก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เบอร์โทรศัพท์มือถือจะมีอยู่สิบตัวนะคะ ถ้าเกิดเป็นเบอร์โทรศัพท์บ้าน โทรศัพท์สำนักงานจะมีอยู่เก้าตัว โทรศัพท์ อันนี้คือเคส เคสโทรศัพท์นะคะ เราเรียมถอดเคสโทรศัพท์ เคสโทรศัพท์ สีเขียว รูปไดโนเสาร์ <laughs> โอเค เดี๋ยวใส่เคสโทรศัพท์ เฮ้ย ใส่ผิดด้าน โอ้ย จะร่วง โอเค อ๋อ โอเค โอเค ใส่เคสโทรศัพท์ ว้าว โทรศัพท์ของเรียมนะคะ เป็นโทรศัพท์ ยี่ห้อหัวเว่ย หัวเว่ย รุ่น Honor ยี่ห้อโทรศัพท์ก็จะมียี่ห้อโนเกีย ยี่ห้อหัวเว่ย ยี่ห้อ Oppo ยี่ห้อ Vivo ยี่ห้อ Apple ยี่ห้อ Samsung ยี่ห้อ Motorola ยี่ห้อ BlackBerry มียี่ห้ออะไรอีก ที่เรียมไม่ได้พูด จำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้ โทรศัพท์มีหลายยี่ห้อ แล้วก็โทรศัพท์ก็มีหลายรุ่นด้วย อย่างเช่นโทรศัพท์ยี่ห้อ iPhone ใช่ไหม iPhone ก็จะมีรุ่นนะ รุ่น iPhone เจ็ด iPhone เจ็ด Plus รุ่น iPhone เก้า รุ่น iPhone แปด Pro เรียมก็แบบไม่รู้นะคะ รู้นิดเดียวนะคะ เพราะว่าซื้อหนึ่งครั้งใช้ได้แบบนานมาก เป็นสี่ปี ห้าปีนะคะ ก็ใช้โทรศัพท์เครื่องนี้มานานมากนะคะ โอเค ถอดเคสโทรศัพท์แล้วก็มาดูนะคะ อันนี้คือโทรศัพท์ โทรศัพท์เรียมใช้ส่องเหมือนกระจกเลยนะ เนี่ย อันนี้กระจกใช่ไหม กระจกข้างหลังเนี่ยส่องหน้าได้แบบเหมือนกระจก โอเค แล้วก็จะมีตรงนี้นะคะไว้สแกน สแกนลายนิ้วมือ อ่า สแกนลายนิ้วมือ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแฟลช แฟลชเวลาถ่ายรูปนะคะ ก็จะเปิดแฟลชได้ หรือ หรือว่าจะเปิดเป็นไฟฉายก็ได้ โอเค แล้วก็อันนี้คือกล้อง กล้องถ่ายรูปนะคะ อันนี้คือกล้องหลัง แล้วก็จะมีกล้องหน้า กล้องหน้า เออไม่ใช่ อันนี้ อันนี้กล้องหน้า ใช่ไหมคะ มีกล้องเยอะมาก ทำไมมีกล้องเยอะมากๆ กล้องหลังหนึ่ง สอง กล้องหน้า หนึ่ง สอง กล้องหน้า เอาไว้ถ่ายเซลฟี่ จะได้ดูหน้าของเรียมในหน้าจอ ในหน้าจอโทรศัพท์นะคะ แล้วก็จะมีปุ่ม ปุ่มปลดล็อก กดปุ่ม แล้วก็มีปุ่มเวลาฟังเพลงนะคะ ก็จะเอาเสียงขึ้น เพิ่ม เพิ่มเสียง แล้วก็จะเสียงดังมากขึ้น หรือว่าจะเป็นปุ่มลดเสียง เสียงดังเบาๆ เบาๆ เบาๆ นะคะ มีปุ่มลด ปุ่มเพิ่ม ลดเสียง เพิ่มเสียง โอเค แล้วก็จะมีตรงนี้ค่ะ ถาดใส่ซิม ถาดใส่ซิมนะคะ หรือว่าถาดซิมนะ เขาเรียกถาดซิม เราต้องใช้เข็มจิ้มถาดซิมนะคะ เข็มจิ้มถาดซิม จิ้มเข้าไปจะมีรูเล็กๆ รูเล็กๆนะคะ ใช้เข็มจิ้มถาดซิมจิ้ม แล้วถาดซิมก็จะเด้งออกมา ตึ๊ก แล้วก็ใส่ซิมโทรศัพท์ แล้วก็กดเข้าไป จากนั้นก็เปิดเครื่องค่ะ เปิดเครื่องโทรศัพท์นะคะ โอเค ตอนนี้โทรศัพท์เรียมปิดไว้นะคะ เปิดเครื่องเรียมก็จะกดปุ่มปลดล็อก กดค้าง กดค้างสามวินาทีนะคะ กดค้าง อ่ะ โอเค กดค้าง อึ๊บ หนึ่ง สอง สาม โอเค ปล่อย กดค้างสามวินาทีนะคะ แล้วก็ปล่อย ก็จะมีหน้าจอสีฟ้าฟ้า แล้วก็เห็น Honor นะคะ โอเค เปิดเครื่องเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาดูตรงนี้ก็จะเห็นลำโพง ลำโพงนะคะ เวลาที่เราคุยโทรศัพท์ แล้วมันได้ยินนิดหน่อยนะคะ หรือว่าคุยโทรศัพท์แล้วอยากให้หลายๆคนได้ยินนะคะ ก็กดเปิดลำโพง ก็ลำโพงตรงนี้นะคะ จะเสียงเสียงดังมากๆ แล้วก็มีรูเสียบหูฟังนะคะ เสียบ small talk แล้วก็มีรูชาร์จ เสียบสายชาร์จเข้าไปในรูนี้ โอเค โอเค เรียมเปิดเครื่องแล้ว ต้องใส่รหัส ใส่รหัส โอเค เรียมไม่ให้ทุกๆคนดูรหัสนะ โอเค ใส่รหัสเรียบร้อยแล้ว ก็เข้ามาในจอนี้นะคะ จอนี้ก็จะมีแอปพลิเคชันเยอะมาก อันนี้คือแอปพลิเคชันเยอะมากๆนะคะ เลื่อน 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 มีเวลานะคะ ดูเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที ดูวันที่ได้ วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม อุณหภูมิ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะคะ โอเค แล้วก็จะมีกล้องถ่ายรูป กล้องถ่ายรูปมี Google แล้วก็ข้อความนะคะ ข้อความก็จะเอาไว้พิมพ์ พิมพ์ พิมพ์ แล้วก็ส่งข้อความไป หรือว่าจะบันทึกเสียงก็ได้ กดแล้วก็ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้ไม่ว่างนะคะ เดี๋ยวเรียมโทรกลับไปนะคะ แล้วก็ส่งข้อความเสียง ข้อความเสียง ไม่ใช่พิมพ์ข้อความนะคะ ก็จะส่งข้อความได้สองอย่างก็คือพิมพ์ส่งข้อความกับส่งข้อความเสียงเรียมพูด โอเค แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นรูปโทรศัพท์ โทรศัพท์ก็เอาไว้แบบกด โอเค เอาไว้แบบกดเข้าไป กดเข้าไปแล้วก็จะแบบมีตัวเลขนะคะ มีชาร์ป ศูนย์ ดอกจัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็มีสีเขียว กดเบอร์โทรศัพท์นะคะ กดเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ <laughs> ปลดล็อก ปลดล็อกนะคะ โอเค กดเบอร์โทรศัพท์เสร็จแล้วก็กดสีเขียว กดเบอร์โทรแล้วก็กดปุ่มนี้ ก็เป็นกดโทรออก เวลาที่เรา เวลาที่เราจะโทรหาใครสักคนหนึ่งนะคะ เราเรียกว่าโทรออก โทรออก หรือว่ามีใครสักคนหนึ่งนะคะ โทรมาหาเรา เรียกว่าโทรเข้า ตอนนี้เรียมจะโทรออก กดเบอร์โทรศัพท์ กดโทรออกหาครูฟ้า ครูฟ้าไม่รับสาย ครูฟ้ากำลังทำงาน ไม่รับสาย ครูฟ้าก็จะกดตัดสาย ยังไม่คุยกับเรียมก็ได้นะคะ กดตัดสาย หรือว่าไม่กดตัดสายก็ได้นะ แต่ก็ไม่รับสาย ก็เอาโทรศัพท์วางไว้แล้วก็ตืดตืดตืดแต่ไม่รับสาย หรือว่ามีคนโทรเข้ามาหาเรียม โทรศัพท์ของเรียมก็ตืดตืดตืดแต่เรียมทำงานอยู่ ทำงานอยู่ เรียมเห็น โทรศัพท์ตืดตืดโทรศัพท์สั่นตืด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 เรียมได้ยินเสียงโทรศัพท์ ติ้ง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 แล้วก็เห็นโทรศัพท์สั่นตืดตืดตืดเรียมทำงานอยู่ ก็เลยไม่รับสาย ไม่รับสายค่ะ ก็ได้นะคะ โอเค มีอะไรบ้างคะ มีโทรออก โทรเข้า ตัดสาย รับสาย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ หรือว่า ตืดตืดไม่รับสาย ว้าว โอเค แล้วโทรศัพท์มีอะไรอีกคะ โทรศัพท์ ตรงนี้นะคะ เลื่อน <laughs> เลื่อนมาข้างล่าง อ่า เลื่อนลงมา ก็จะมีเมนูใช่ไหมคะ มีเมนู ว้าว เห็นไหม มีเมนู ตรงนี้คือ Wi-Fi นะคะ Wi-Fi กด ปิด Wi-Fi กด เปิด Wi-Fi เชื่อมต่อ Wi-Fi Riam Thai สองจุดสี่ จี นะคะ อันนี้บลูทูธ ตอนนี้บลูทูธปิดอยู่นะคะ โอเค เปิดบลูทูธกด โอเค เปิดบลูทูธ กดปิดบลูทูธ อ่า ไฟฉาย กด เปิดไฟฉาย ไฟฉายนะคะ โอเค กด ปิดไฟฉาย ภาพหน้าจอ อ้าว ไปละ เลื่อนลงมา โอเคนะคะ แล้วก็จะมีแบบตัวนี้ หมุน อัตโนมัติ เรียมเปิดหมุนอัตโนมัติ แล้วก็กดปิด ก็จะหมุนแบบนี้ หมุนแบบนี้ไม่ได้นะคะ ตั้งค่าเสียง กด สั่นเตือนให้สั่นแต่ไม่มีเสียงนะคะ แล้วก็กดปิดเสียงไม่ให้ได้ยินเสียงนะคะ หรือว่าจะมีโหมดเครื่องบิน เวลาที่เราขึ้นเครื่องบินนะคะ ก็จะกดโหมดเครื่องบิน แล้วก็โทรเข้า โทรเข้าหาเรียมไม่ได้นะคะ ใช้อินเทอร์เน็ตไม่ได้ ใช้ Wi-Fi ไม่ได้นะคะ แล้วก็มีโหมดข้อมูลมือถือ ข้อมูลมือถือก็คือจะแบบรับสัญญาณเพื่อที่จะใช้ Google ได้นะคะ แล้วก็มีอะไรนะแบบไม่ไม่ต้องใช้ Wi-Fi ก็เปิดข้อมูลมือถือนะคะ เรียมจะปิดไว้ ถ้าอยู่ในบ้านนะคะ อยู่ในบ้านก็จะปิดข้อมูลมือถือ แล้วก็เปิด Wi-Fi ออกไปนอกบ้านก็ปิด Wi-Fi แล้วก็เปิดข้อมูลมือถือ แล้วก็มีตำแหน่ง ตำแหน่งก็เหมือนเวลาที่เราขับรถ แล้วก็อยากไปเซ็นทรัลแต่ไม่รู้ว่าไปทางไหนไม่รู้ก็จะเปิดตำแหน่ง แล้วก็ใช้ Google Map นะคะ ถ้าไม่ใช้ Google Map ก็ปิด ถ้าไม่ใช้ Google Map ก็ปิดตำแหน่งไว้นะคะ แล้วก็มีแชร์ Hotspot เปิดแชร์ Hotspot แชร์อินเทอร์เน็ตให้คนอื่นๆได้นะคะ โอ้มีหลายอย่างมาก มีเยอะมากๆนะคะ แล้วก็อะไรอีก ประมาณนี้นะคะ เราก็ใช้โทรศัพท์แบบนี้นะคะ ใช้เล่น Facebook ได้ ใช้โทรศัพท์เล่น Facebook ใช้โทรศัพท์ดู YouTube ใช้โทรศัพท์เล่น Instagram ใช้โทรศัพท์ทำงานก็ได้ ใช้โทรศัพท์เล่นเกม ใช้โทรศัพท์โอนเงิน เป็นแอปพลิเคชันของธนาคาร แอปพลิเคชันของธนาคารนะคะ ใช้โอนเงินให้คนอื่นได้ หรือว่ารับเงินได้นะคะ แล้วก็มีแอปพลิเคชันที่ใช้ฟังเพลง โอเค แอปพลิเคชัน ไลน์ เล่น ไลน์ เล่น WhatsApp เล่นได้หลายอย่างนะคะ Spotify ก็ได้ แค่กดเลื่อน กดเลื่อน หรือว่าแบบ กดเข้าไปในแอป กดเข้าไปในแอป เหมือนอันนี้ Shopee ใช่ไหม กด Shopee กดตึ้ง Shopee เข้าไป แล้วก็กดปุ่มนี้มาหน้าหลัก กลับมาหน้าหลัก กลับหน้าหลัก ปึ้ง เอากด โทรศัพท์ค้าง โทรศัพท์ค้างนะคะ โทรศัพท์ค้างก็คือ โทรศัพท์ไม่ค่อยดีนะคะ กดแล้วก็ค้าง ตอนนี้เรียมค้าง ไม่ขยับ โทรศัพท์ก็ค้างได้นะ โทรศัพท์ค้าง กดแล้วก็ โทรศัพท์ค้าง โอเค แล้วโทรศัพท์ก็มีสายชาร์จนะคะ โทรศัพท์ต้องมีสายชาร์จ โทรศัพท์แบบนี้นะคะ สายชาร์จ อันนี้จะเป็นหัวชาร์จ สายชาร์จ ก็จะมีแบบสายเกลียว อันนี้สายเกลียว สายเกลียว เอาไว้พัน พันสายชาร์จโทรศัพท์ โอเค เสียบ เราก็เสียบสายชาร์จ เวลาแบตเหลือน้อยๆนะคะ หรือว่าแบตหมด ก็ต้องเสียบสายชาร์จ เสียบสายชาร์จ แล้วก็เสียบปลั๊ก หรือว่าถ้าไม่มีที่ให้เสียบปลั๊ก เราก็ต้องมี power bank power bank หรือว่าแบตสำรองนะคะ อันนี้คือแบตสำรอง นี่คือถุงใส่แบตสำรอง แบตสำรองของเรียมเท่าไหร่ สองหมื่นแอมป์ แบตสำรองมี สองหมื่น แอมป์นะคะ แล้วก็มีปุ่มให้เสียบ เออ มี มีรูให้เสียบชาร์จ อันนี้ก็เสียบ ยู เอส บี แล้วก็เอาไปเสียบโทรศัพท์เราได้นะคะ สองหมื่น แอมป์ แล้วก็จะมี มีสายชาร์จนะคะ ที่อันนี้เป็นหัว หัว ยู เอส บี แล้วก็อันนี้คือ Micro ยู เอส บี ใช่ไหมคะทุกคน Micro ยู เอส บี ใช่ไหม อันนี้ก็ ยู เอส บี Type C อ๋อ อันนี้เป็นหัวแปลงนะ หัวแปลงก็คืออันนี้มากับสาย แต่ว่าอันนี้มาเสียบให้แปลงเป็น ยู เอส บี Type C ได้นะคะ ถอดเสียบได้ โอเค เราก็เอา ยู เอส บี เสียบ power bank แล้วก็ micro ยู เอส บี เสียบโทรศัพท์ บางคนเรียกตูดโทรศัพท์นะ ตูดโทรศัพท์ เสียบตูดโทรศัพท์ ตูดต้องอยู่ข้างล่างนะ อุ๊ย อุ๊ย ล่วง ล่วง โอเค เสียบ ตอนนี้ชาร์จอยู่นะคะ เย้ ชาร์จโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราก็เรียนกันเรื่องโทรศัพท์ โทรศัพท์บ้าน โทรศัพท์สำนักงาน โทรศัพท์มือถือ แล้วก็ใช้โทรศัพท์นิดหน่อยนะคะ นักเรียนใช้โทรศัพท์ทำอะไรบ้างก็พิมพ์มาในคอมเมนต์นะคะ หรือว่าอยากรู้อะไรก็พิมพ์มาในคอมเมนต์ได้นะคะ สำหรับวันนี้คิดว่าน่าจะเป็นอะไรดีๆสำหรับทุกๆคนนะ แล้วก็เรียมก็ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย